เครื่องทำน้ำเย็นสแตนเลสที่โรงเรียนมีสภาพอย่างไร วันนี้เราจะตรวจเช็คเครื่องทำน้ำเย็นสแตนเลสที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกัน เริ่มจากตู้แรก เป็นตู้ทำน้ำเย็นสแตนเลสจำนวน แปด ก๊อกแถวแถวสนามฟุตบอล เมื่อกดก๊อกน้ำก็มีน้ำไหลออกมาตามปกติ ชุดคอมเพรสเซอร์ก็ทำงานได้ เพียงแต่น้ำไม่เย็น และตู้ไม่ได้มีการใช้งาน ตอนนี้เรากำลังตรวจเช็คตู้เบื้องต้น เพื่อทำสรุปให้อาจารย์ฟังถึงแนวทางในการทำ preventive maintenance ตู้ทำน้ำเย็นที่โรงเรียนทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนไส้กรองน้ำ การซ่อมบำรุงอะไหล่ที่ใช้งานไม่ได้ เพื่อให้นักเรียนได้ดื่มน้ำที่สะอาด มีคุณภาพและเย็นชื่นใจ เราจะเช็คอะไหล่ที่เป็นหัวใจสำคัญว่ายังทำงานได้อยู่ไหม ได้แก่ อะไหล่ทำความเย็นจำพวกคอมเพรสเซอร์ ใบพัดลม รังผึ้ง แกนก๊อก และก๊อกน้ำแต่ละหัว ลูกลอย และทำการจดบันทึกเพื่อสรุปส่งให้อาจารย์ผู้ดูแล เพราะอาจารย์บอกว่าอยากให้เด็กๆในโรงเรียนสะดวกในการดื่มน้ำสะอาด โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อน้ำกินเอง หรือต้องเดินไปไกลๆเพื่อซื้อน้ำ ต้องขอชื่นชมอาจารย์ที่มีความห่วงใยในคุณภาพชีวิตของเด็กๆ ต่อมาจุดที่สองจะอยู่แถวโรงอาหาร สภาพตู้น้ำไม่ได้เสียบปลั๊กใช้งาน ส่วนสภาพเครื่องกรองน้ำก็ค่อนข้างเก่า หลังจากนั้นเราก็เดินไปแถวร้านถ่ายเอกสารเพื่อตรวจเช็คจุดที่สาม โดยลองกดก๊อกน้ำดูว่าใช้งานได้ไหม น้ำมีความเย็นไหม และดูว่ามีการเสียบปลั๊กใช้งานหรือไม่ จุดนี้มีการเสียบปลั๊กก็จริง แต่คอมเพรสเซอร์ไม่เดิน ทำให้การทำความเย็นมีปัญหา ต่อมาจุดที่สี่จะอยู่แถวแถวอาคารเรียน ต้องบอกว่าเป็นตู้ที่ไม่ได้ทำอะไรเลย กดก๊อกน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำออกมา เมื่อลองเสียบปลั๊กจับตู้ เพื่อเช็คการทำงานของคอมเพรสเซอร์ ก็พบว่ามีอาการน็อก ไม่เดิน และไม่มีการเชื่อมสายน้ำกับท่อประปา สภาพก๊อกน้ำก็มีคราบสกปรก อาจจะต้องขัดให้สะอาด หรือเปลี่ยนก๊อกน้ำใหม่เลย โดยส่วนนี้จะขึ้นอยู่กับความต้องการของโรงเรียนด้วย ต่อมาจุดที่ห้า อยู่บริเวณโรงอาหาร เมื่อกดก๊อกน้ำก็ไม่มีน้ำออกมา ตู้ไม่ทำงาน และสภาพไส้กรองก็ค่อนข้างเก่า ไม่ได้มีการใช้งาน และสังเกตดูว่าก๊อกน้ำแต่ละจุดจะมีฉากกั้นก๊อกคลุมเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กนักเรียนหมุนก๊อกน้ำออกมา แล้วทำให้พังง่าย โดยภาพรวมจากทั้ง ห้า จุดที่เราได้เดินตรวจเช็คสภาพเครื่องทำน้ำเย็นมา ควรจะมีการเปลี่ยนไส้กรองน้ำใหม่ทั้งหมด และซ่อมอะไหล่ทำความเย็น เพราะไม่มีการใช้งานและก็มีบางส่วนที่ใช้งานไม่ได้ ส่วนก๊อกน้ำมีฉากกั้นก๊อกป้องกันอยู่แล้ว ทำให้มีโอกาสเสียยาก แต่ว่าสภาพก๊อกน้ำค่อนข้างเก่า มีคราบสกปรกติดบนก๊อก เราจะเน้นที่หัวใจการทำงานของเครื่องทำน้ำเย็น นั่นคือชุดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ เพราะเป็นอะไหล่ทำความเย็น ส่วนตัวบอดี้ตู้ ลูกลอย ก๊อกน้ำ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก นอกจากมีคราบสกปรก ซึ่งเราสามารถขัดได้หรือเปลี่ยนก๊อกน้ำใหม่ก็ได้ โดยเราจะประเมินราคาการซ่อมเบื้องต้นก่อน แล้วจะมีการเช็คอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังเดินไปดูอีกสองจุดที่เหลือ ก็คือแถวสหกรณ์และหลังอาคารเรียน ซึ่งเป็นจุดที่สามารถใช้งานได้ตามปกติ เพราะเด็กดื่มน้ำจากตู้น้ำสองจุดนี้ทุกวัน โดยทางโรงเรียนมีการดัดแปลงเล็กน้อย ก็คือมีการยกเครื่องทำน้ำเย็นเข้าไปอยู่ด้านใน แต่เอาก๊อกน้ำเดิมออก แล้วนำใส่น้ำเข้าไปใส่แทน เพื่อเชื่อมกับก๊อกงวง ให้น้ำไหลออกมาทางด้านนอก การทำความเย็นปกติดี แต่อาจจะไม่เย็นเฉียบ เพราะว่าเด็กกดน้ำดื่มกันเยอะมาก มีการใช้งานเป็นประจำ นอกจากสองจุดนี้ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ชำรุดอยู่ แต่เป็นตู้ที่ดูแลค่อนข้างยาก ตรวจเช็คยาก มีอาการก็คือกดน้ำแก้วแรกแล้วน้ำไม่เย็น แต่จะเย็นเมื่อกดเป็นแก้วที่สอง และหากแรงดันน้ำไม่แรงพอ จะทำให้ใช้งานไม่ได้ คอมเพรสเซอร์ก็ไม่ทำงาน ทำให้น้ำไม่เย็น พูดง่ายๆก็คือ ตู้นี้มีปัญหาค่อนข้างเยอะ ก๊อกน้ำก็พังบ่อย ต้องหาทีมช่างซ่อมบำรุงคอมเพรสเซอร์ อาจารย์ที่โรงเรียนก็เลยอยากเปลี่ยนมาใช้เครื่องทำน้ำเย็นสแตนเลส เพราะดูแลได้ง่ายกว่า เราจะเห็นว่าเครื่องทำน้ำเย็นมีความจำเป็นสำหรับทุกคน เพราะใครๆก็ต้องดื่มน้ำ น้ำเป็นปัจจัยสี่ ซึ่งมีผลกับคุณภาพชีวิตของคนทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ออฟฟิศสำนักงาน โรงงาน โกดัง หรือตามครัวเรือนต่างๆ หากใครที่พบปัญหาเครื่องทำน้ำเย็นมีอาการผิดปกติ ต้องการทีมช่างซ่อมบำรุง อยากให้มีคนช่วยอำนวยความสะดวกบำรุงรักษาเครื่องทำน้ำเย็นให้ โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยหรือหนักใจเอง และกำลังจัดหาเครื่องทำน้ำเย็น เพื่อเป็นสวัสดิการให้นักเรียนหรือพนักงานของคุณ โดยมีบริการหลังการขาย Preventive Maintenance ครบวงจร โดยไม่ทิ้งคุณไปไหนยามมีปัญหา สามารถติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ Siamcoolermart ดอท คอม Line OA แอท ห้าสองหก เอ เอ็น พี ที บี เราจะดูแลคุณจนกว่าปัญหาเรื่องน้ำจะหมดไป